สวัสดีครับ วันนี้ ผมมาอยู่ที่หาดจอมเทียนพัทยานะครับ แล้วก็ จะพามาดู ตลาดเช้านะครับเนี่ยครับ เรือเขาก็จะมี ข้างหลังเนี่ยฮะ เป็นเรือ เขาขึ้นมาขาย ปลานะครับ ที่เขาจะ เออที่เขาหามาได้นะครับ วันนี้เป็นตลาดเช้าปลานะครับ นี่นะครับ เรือก็จะ เอา ปลาที่หามาได้นะครับ มาวางขายกัน แล้วก็บางร้านก็จะมี ตั้งเตาทำให้ด้วยนะครับ เนี่ยครับ คนเยอะมาก เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นโอ้โหสาวๆนะครับ เอ่อ นี่ครับก็ชาวประมงเขาก็ เอาปลามาขายกันนะครับ คนที่ก็กำลังขึ้นก็ กำลังขึ้นแล้วก็ จัดการกับ แหอวนนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเก้าโมงนะครับ
สองโลเท่าไหร่อ่ะ สองร้อยหกสิบ สองร้อยหกสิบก็อีกโลสองก็เหมาเข้าไปเลยโลละร้อยอีกร้อยยี่สิบ
อืมเอาไหม
ก็เป็นสามร้อยห้าสิบโลสองตัวนี้
นี่ร้อยห้าสิบ
แต่ทำให้ได้นะขอเจ็ดผ่าท้อง
เท่าไหร่เนี่ยแม่เท่าไหร่นะสาม
อ๋อ
มา ปลาปลา
อันนี้ปูม้า
เนี่ย ถูกไหมคะ
นี่ทำให้ไหมครับ หรือว่าซื้อไปทำเอง
มีค่ะมีนึ่งให้
อ๋อมีนึ่ง
มีนึ่งมีย่างมียำมีซาซิมิ
อืม
เครียดอ่ะ
อันนี้ก็ถูกมากนะครับ เมื่อกี้ อะไรนะร้อยห้าสิบกุ้งครับ ตัวใหญ่มาก ตัวเท่ามือเลยนะครับ ตัวเท่ากำปั้นอ่ะ
ไปให้ไกลเถอะ
โอ้มีปลากระเบน ปลากระเบนนี่เท่าไหร่ครับ
เป็นโลแปดสิบ
สิบ แต่ต้องเอาไปทำเอง
ถ้าจะทอดเทียมพริกไทยต้องจ้างร้านบนนะจ๊ะ
อ๋อ
เขาก็ทำแค่ทอดเทียมพริกไทย
อันนี้อันนี้ปลาอะไรปลาเก๋า
มันปลาเก๋าโลสามร้อย
โลสามร้อย ก็มีปลาเยอะมากนะครับ นี่ครับก็มา พามาดูตลาดเช้านะครับ ติดใจกุ้งครับ เดี๋ยวต้องไปเอาตังค์ที่รถไปซื้อกุ้งนะครับ ตัวเท่ามือเนี่ยกำปั้นเนี่ยครับ โลร้อยห้าสิบบาทตัวใหญ่มาก กุ้งอะไรกุ้งกุ้งเสือกุ้งลายเสือหรือเปล่า นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมกันนะครับ บ๊ายบาย